ตัวอะไรตัวอะไร
อ่ะตรงนี้ใหม่
เริ่มใหม่ไหมหรือว่าโอเค
เริ่มใหม่น้องณัชชาเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ <laughs> อยากรู้ก็
เริ่มใหม่ไหม
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่หันหน้าให้กล้องตรงนี้หน่อย หันหน้าให้กล้องหน่อย โอเค